ก็มาดิครับ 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 เออ ก็มาดิครับ อะไร เออ ก็มาดิครับ เรียกมาดิ ก็มาดิครับ เออ มาดิ เอายกมือเท้าเอานะ เอาว่ะ เอาว่ะ เกส เรียกมาดิ มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิ เอาว่ะ เอาว่ะ เกส เรียกมาดิ มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิ อู้ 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 น้องเหนียง น้องเหนียง เน่ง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  เอาว่ะ เอาว่ะ เกส เรียกมาดิ มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิ อะไรอีก อะไรอีก เฮ้ย โม อะไร อะไรวะ โอ้ เจ็บ โอ้ เจ็บ โอ้ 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 เจ็บ โอ้ เจ็บ โอ้ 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 อะไร อะไร แกแลบลิ้นทำไมอ่ะ หืม พอ พอ พอแล้ว พอแล้ว ตรงไหนนะ ตรงไหนนะ ตรงไหน ก็เจ็บตรงไหน อุ้ย เลือดออกเต็มหมดเลย เลือดออก เลือดออกตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นแหละ เลือดออกตรงนั้นแหละ ตรงนี้ ตรงนี้ เลือดออกเต็มหมดเลย เฮ้ย เกส เลือดออกเต็มหมดเลย เกส เลือดออกเต็มหมดเลย ไงดีอะ เลือดออก เลือดออก หายแล้ว เลือดไม่ออกหรอก เปี้ยง นิ่มร้อนไง เอ้ย งาม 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 งาม
พี่ว่าวินโตขึ้นกว่าช่วงแรกๆ ที่พี่เจอนะ
เหรอ
แล้ววินก็น่ารักขึ้นเยอะด้วย
จริงเหรอ พูดอีกเขินแน่เลย ให้กุ้งมาเลย นี่ กินเยอะๆ ขาจะได้หายเจ็บไวๆ
เก็บ เดี๋ยวพี่หันให้
มองอะไร กินไปสิ
ดูเจ๊กินผมก็มีความสุขแล้วเนี่ย
เวอร์อะไร